ทางผ่านเพื่อนๆเขาใหญ่ นี่สวยเนาะ นี่ทางผ่านที่แนน พาไปกินเลี่ยงเนาะ ถ่ายข้างนอกไว้ให้ดูนะเพื่อนๆ โอ้เพื่อนๆดู สวยเนาะสวยมากเลยเนาะ เขาใหญ่ปากช่อง เดี๋ยวแนนพาถ่ายแป๊บนึงเนาะก่อนจะกลับบ้านเนาะ ไปกินเลี่ยงมาเมื่อคืน เดี๋ยวแวะถ่ายสักหน่อย ช่วงนี้มันเป็นเทศกาลเที่ยวนะเพื่อน ก็ จะคึกคืนสักหน่อยนี่ รับลมหนาวนี่ก็จะมีที่ให้เราถ่ายรูป สวยๆ มีให้เก็บสตรอเบอรี่ เก็บจากไร่เขาเลยเนาะ นี่ ไร่สตรอเบอรี่ แดดร้อนมากๆเลยเพื่อนๆเดี๋ยวแนนจะพาเดินเข้าไปดูข้างในเนาะแต่ว่า เดินไม่ไหวเนาะเดินไม่ทั่วหรอกเดินแค่ นิดหน่อยก็พอนะพอได้ถ่ายรูปให้เพื่อนๆดู ตรงนี้เขาก็กำลังจะทำเพิ่มอีกเนาะเพื่อน นี่ แนนก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเนาะแนนก็ไม่เคยมาเที่ยวสักทีเนาะ <laughs> เป็นคนโคราชเนาะแต่ก็เที่ยวยังไม่ทั่วเลยเพื่อน เนี่ยเขาใหญ่ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่แนนเคยมา แดดร้อนมากๆเลยเพื่อน เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปดู ไม่รู้ว่ามันเสียค่าเขาไหมเนาะตรงนั้นแต่ว่ามัน ก็เอารถเขาไปได้ถ้าเอารถเขาไปมันคงจะเสียเงินแล้วเนาะ เดี๋ยวเดินขึ้นไปอีกสักหน่อย <laughs> ไม่รู้ว่าตึกอะไรเพื่อนๆดู สูงมากเลย มันคงจะประมาณเหมือนอยู่เมืองนอกมั้งนี่เนาะ แต่อากาศมันร้อนมากเลยตอนเนี้ย ดูแดดแดดอย่างร้อนเลย สงสัยถ้าเขาไปข้างในคงจะต้องเสียค่าเขาหรือเปล่านะเดี๋ยวถามพี่รปภ พี่ เข้าไปได้ไหม
อ๋อถ้าเกิดมีธุระเข้าได้ครับ
อ๋อมันคืออะไรคะ
โครงการหมู่บ้าน
อ๋อมันเป็นโครงการหมู่บ้านใช่ไหมอ๋อ มันเป็นโครงการหมู่บ้านค่ะ อ๋อมันสวยมากเลยอ่ะเพื่อนๆดู โครงการเออสวยอ่ะเนาะ มันเป็น สถานที่ส่วนบุคคลเพื่อนๆเข้าไปไม่ได้ ถ้าเกิดเข้าไปคือต้อง มีธุระ จำเป็นอะไรเงี้ยเนาะมันเป็นโครงการหมู่บ้าน โอ้โหบ้านเขาสวยมากเลยเนาะ เนี่ยมีคน เข้ามาถ่ายรูปเนาะ มันเป็นทางผ่านด้วยเนาะเพื่อนๆเขาก็มาถ่ายรูปกัน เนี่ยประมาณนี้ค่ะ เป็นบ้านอยู่บนเขาเลย อากาศอย่างดีมากเลยค่ะ ดูภูเขา สวยอ่ะเนาะ <laughs> แนนอยู่โคราชแต่แนนก็ไม่เคยมาเที่ยวอะไรแบบนี้เลยเนาะ นี่ถ้าว่าไม่มากินเลี้ยงในแผนกกับเพื่อนๆนี่ คงจะไม่ได้เห็น อะไรแบบนี้เนาะถ้าอากาศมันเย็นๆเนี่ยมันคงจะดีกว่านี้เนาะเพื่อนๆเนาะแต่นี่มันร้อนมากเลยแดด ตอนนี้แนนเดินออกมาข้างนอกแล้วนะเพื่อนๆเตรียมจะกลับแล้ว เดี๋ยวเราไปดูว่ามีของฝากอะไรไปฝากซื้อไปฝากแม่เนาะสตรอเบอรี่อาจจะมีแต่เราไม่ไปเก็บหรอกนะมันร้อนมากเลย ตอนนี้โอ้โหแดดอย่างร้อนเลย <laughs> ไปเพื่อนเดี๋ยวได้พาไปดูว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ นักท่องเที่ยวเขาก็มาถ่ายรูปเหมือนกันเนาะ มันก็สวยอ่ะเพื่อนเนาะเนี่ย จริงถ้าเกิดว่า ถ้ามันหนาวหนาวนะมันคงจะสวยน่าดูมุมนี้สวยเดี๋ยวนายจะขึ้นไปถ่าย เนี่ยมุมนี้เห็นบ้านเขาแบบ สร้างอยู่บนเขาเลยเพื่อนๆ โอ้โหใครเป็นเจ้าของเขาคงจะรวยมากเลยเนาะดู เหมือนอยู่เมืองนอกเลยเนาะเพื่อนเนาะเหมือนไหม <laughs> สวยอ่ะเนาะ เนี่ยอยากได้สตรอเบอรี่แต่ไม่มีสตรอเบอรี่เลย เดี๋ยวซื้อน้อยหนาแล้วกันน้องเพื่อนเนาะเจอละน้อยหนา เดี๋ยวไปดูว่าโลเท่าไหร่
เคยทานไหมคะ
คะ
เคยทานไหมในหนาพันเพชรปากช่อง
ไม่เคย
ลองชิมดูก็ได้
<laughs> ค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูเอาโล 50โลหนึ่งค่ะ
เอาสุกพร้อมทานเลยเนาะ
ค่ะ ได้น้อยหนาเพื่อนๆ
สุกจะคิดสิ
ไปเพื่อนๆ กลับบ้านแล้วเนาะทีนี้ นี่ก็ ประมาณนี้นะเพื่อนๆเนาะ ถ้าเกิดใครอยากมา เช็คอินมาถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะได้เนาะสวยเนาะ นี่ ทางผ่านนั่นเฉยๆเนาะแนนก็เลย แวะถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ เอค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเนาะค่ะ ทางผ่านกลับบ้านเนาะเพื่อนๆเนาะ แวะ เดี๋ยวแวะถ่าย ดอกไม้สีเหลืองนะเนี่ย แถวยาวเลยอย่างสวย สวยมากเลย สองข้างทางเหลืองอร่ามสวยเพื่อนๆ เขาเรียกดอกอะไรเนี่ย แนนก็จำชื่อไม่ได้เนาะแต่เนี่ยเขาปลูก ตลอดเส้นทางเลยเหลืองตลอดเส้นทางอย่างสวยเลย เนี่ยขับไปแล้วมันแบบโอ้โห สบายลูกสบายตามากเลยเพื่อน ดูเหลืองตลอดทางเลย สวยมากเลย ก็มีคนแวะถ่ายรูปกันเยอะเลย